ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับเพิ่นก็ได้จัดพิธีนะครับมอบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวัชราภรณ์นะครับพร้อมทางผ้าลายฉบาปัตตานีพร้อมทางภายในงานกันยังได้มีการมอบเครื่องหมายรับรองนะครับสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนครับ ที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดครับผู้ชมครับนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีนะครับมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวัชราภรณ์นะครับพร้อมทางผ้าลายฉบาปัตตานีและก็ยังได้มีการมอบเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนนะครับให้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับและการเล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอนะครับตลอดจังตลอดจนพัฒนาการอำเภอทั้ง ยี่สิบ อำเภอรวมถึงสร้างท่อผ้าสร้างหัตถกรรมผู้ผลิตผู้ประกอบการในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้นกว่าหนึ่งร้อยกับอีกเจ็ดสิบ หกสิบเจ็ดชุดนะครับเพื่อนำไปสร้างสรรค์ชิ้นงานพัฒนาต่อยอดตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นโดยเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดอีกทั้งก็ยังเป็นการเผยแผ่พระพระอัจฉริยภาพนะครับของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายและการอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมจากภูมิปัญญาพื้นถิ่นของไทยนะครับให้ดำรงอย่างยั่งยืนโดยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ที่ทรงต่อยอดผสมผสานมุมมองด้านแฟชั่นที่ร่วมสมัยแต่ก็ยังคงนะครับสืบสานอัตลักษณ์เรื่องราวประจำภูมิภูมิภาคนะครับถือว่าเป็นคุณูปการอย่างยิ่งนะครับเป็นการยกระดับผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยสามารถก้าวไปสู่สากลต่อไปครับ